ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสจะมาพูดในเรื่องของภาพยนตร์ครับของบอสโจโยมานินกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแค่ชื่อก็ขนลุกแล้วนะครับอ่ะทุกคนรู้สึกยังไงบ้างกับชื่อภาพยนตร์เรื่องนี้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับสำหรับทุกคนที่ได้เข้าไปดูอุ้มอิ้มในรายการวันนี้ม่วนซื่นคลื่น103นะครับก็ได้พูดสำหรับเรื่องภาพยนตร์ของบอสโจไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ทีเนี้ยมันเหมือนยังไม่สุดนะครับเมื่อกี้คุยกับเพื่อนๆไปในเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าน่าติดตามมากๆและอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นภาพยนตร์ที่กวาดรายได้อีกหนึ่งเรื่องของเมืองไทยครับทุกคน เพราะอะไรครับทุกคนเพราะว่า เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์กับชื่อนะครับกับชื่อของภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกันครับทุกคนคำว่าคายอ้อเนี่ย ทุกคนรู้สิครับคือคนภาคอีสานอาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่คนภาคอื่นที่เขายังไม่รู้นะครับว่าคายอ้อเนี่ยคืออะไรครับทุกคนถ้าพวกเราได้ติดตามเนาะเราจะรู้เลยว่าคายอ้อก็คือ หมอลำนับถือสิ่งที่หมอลำเคารพแล้วก็กราบไหว้เหมือนเป็นครูบาอาจารย์ที่มองไม่เห็นครับที่เขาไหว้แล้วเขารู้สึกดีรู้สึกว่าไหว้แล้วสบายใจในแต่ละคืนนะครับทุกคนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะอันนี้มิมอาจจะไม่ได้เจาะลึกนะครับแต่เรารู้อยู่แล้วว่าแค่พูดถึงเรื่องนี้เราก็ขนลุกแล้วครับทุกคนซึ่งทุกๆวงเนี่ยมีนะครับคายอ้อสิ่งนี้อยู่ในวงทุกๆวงนะครับแล้วคราวนี้พูดถึงภาพยนตร์หน่อยครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โห ตัวละครนะครับตัวนักแสดงเองเนี่ยนักแสดงนำมีอยู่แล้วนะครับบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแค่2คนนี้ครับทุกคนก็ขนลุกแล้วแต่ทีเนี้ยมีนักแสดงจากทางด้านของผู้กำกับอีก พี่บอยอุเทนอีกนะครับทุกคนแล้วก็บอสโจเนี่ยบอกว่ารวมยูทูบเบอร์ทั่วฟ้าเมืองไทยที่จะมาร่วมฉากในภาพยนตร์เรื่องนี้ทุกคนคิดดูสิครับว่ายูทูบเบอร์ ที่มารวมตัวกันเนี่ยกี่ follower กี่ผู้ติดตามอ่ะแล้วผู้ติดตามเขาอ่ะจะต้องแบบปากต่อปากแน่นอนนะครับถ้ามารวมกันเนี่ยยูทูบเบอร์มาบวงสรวงรวมกันใน1วันเนี่ย follower เนี่ยน่าจะมากกว่าเกือบ20ล้านแล้วอ่ะครับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคน20ล้านนี่แหละใน follower นี่แหละก็ต้องอยากไปดูยูทูบเบอร์ที่มาร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกไหมครับแค่นี้ก็ปังแล้วเท่าที่อิมคือแนวคิดของบอสโจอ่ะในเรื่องของการนำพายูทูบเบอร์เนี่ยมาร่วมฉากด้วยและขนทัพศิลปินที่โอ้โหนะครับระดับครูทั้งนั้นอาจารย์ปอฉลาดน้อยแม่นกน้อยอุไรพรนะครับแม่นกน้อยก็คือแฟนคลับเสียงอีสานเนี่ยอยากดูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ บอสโจไม่มีทางขาดทุนนะอุ้มพูดได้เลยว่าไม่มีทางขาดทุนนะทุกคนคือภาพยนตร์เรื่องนี้ อันนี้แค่บอกว่าไม่ต้องปากต่อปากนะ เอาแค่ความอยากดูก่อนเนี่ยเอาแค่ความอยากดูของแฟนคลับก่อนของแต่ละคนก่อนของยูทูบเบอร์ของวงหมอลำแต่ละคนก่อนอุ้มอิ้มว่าก็ไม่ขาดทุนแล้วแต่ทีนี้ถ้าภาพยนตร์เรื่องนี้ปากต่อปากขึ้นมาเมื่อไหร่ นะครับปากต่อปากขึ้นมาณที่นี้ต้องดีต้องปังต้องขนลุกต้องมีอะไรให้พูดถึงอ่ะ ต้องประทับใจคือออกมาจากภาพยนตร์ออกมาจากโรงหนังแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าหุย มันดีจังเลยอ่ะฉันไปพาแม่ฉันมาดูดีกว่าฉันไปพาครอบครัวฉันมาดูดีกว่านี่คือการปากต่อปากเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นพันล้านอุ้มอิ้มว่าเอาไม่อยู่แน่นอน นะครับทุกคนถ้ามันเกิดแบบยกตัวอย่างเลยอย่างภาพยนตร์เรื่อง พี่มาก นะครับที่นางเอกใหม่ดาวิกาและมาริโอร่วมแสดงด้วยเป็นนางเอกพันล้านก็คือคุณใหม่ดาวิกาอันนั้นคือ ปากต่อปากนะครับ คือบอสโจเนี่ยกับพี่บอยอุเทนเนี่ยมีทุนเดิมเรื่อง ฐาน FC แฟนคลับแล้วก็ศิลปินเนี่ยมีฐาน FC แฟนคลับทุกคนยูทูบเบอร์ทางภาคอีสานมีฐาน FC แฟนคลับทุกคนซึ่งถ้าไอดอลของตัวเองเนี่ยเข้ามาอยู่ในจอเงินเนี่ยใครก็อยากเข้ามาดูอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยพอเนี่ยอย่างที่วิมบอกว่าถ้าภาพยนตร์ดีเมื่อไหร่มันถูกพูดถึงเมื่อไหร่ รับรองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ต่ำกว่าพันล้านเหมือนแม่นาคอันนี้ไม่ได้อวยอันนี้พูดแบบว่าแนวโน้มนะครับที่มันจะเกิดขึ้นและอุ้มอิ้มเชื่อมั่นในฝีมือของพี่บอยอุเทน เพราะว่าพี่บอยอุเทนเขาจะเป็นคนที่ทำภาพยนตร์แบบ ดูแล้วจะง่ายอ่ะ แต่ไม่ง่ายอ่ะครับทุกคนดูแล้วมันดูแบบอยากติดตามอีกอ่ะมันไม่ใช่ว่าดูแล้วเฮ้อดูแล้วเฮ้อคือแกทำภาพยนตร์มากี่เรื่องกี่เรื่องอุ้มอิ้มต้องบอกว่าอุ้มอิ้มแบบเป็นแฟนคลับพี่บอยอุเทนนะครับแล้วก็เคยมีโอกาสร่วมงานกับพี่บอยแล้วก็แต่ละชิ้นงานของพี่บอยคือ ดูแล้วมันแบบทำให้เราอยากดูจนจบอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วในทุกๆช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นกับภาพยนตร์เรื่องนี้เชื่อว่าถูกพูดถึงอย่างแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งสำคัญก็คือ ภาพยนตร์ของบอสโจเนี่ย มันไม่เคยทำมาก่อน มันยังไม่มีเลยเกี่ยวกับเอาหมอลำจ๋าภาพยนตร์เกี่ยวกับหมอลำที่ต้องบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยมาอยู่บนจอเงินแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวว่าหมอลำเขานับถืออะไรเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแล้วมิมเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะมีครบรสแน่นอนครับทุกคนเพราะว่าดูแล้วอย่างตัวละครที่บอสโจเนี่ยเปิดเผยออกมาหลายๆคน นะครับที่ ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรอะ เปิดเผยออกมา ก็น่าดูแล้วนะครับทุกคนก็น่าดูแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มเนี่ยคือฟันธงเลยว่าแฟนคลับอุ๋งอิงที่เป็นล้านๆคนเนี่ยต้องบอกแบบนี้เลย support อยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็ ขอให้บอสโจเนาะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ขอให้ปังๆขอให้ออกมาแบบขนลุกนะครับขอให้ออกมาแบบเซอร์ไพรส์คนดูที่สุด นะครับอุ้มอิมก็นะครับรอ support ในเรื่องของข่าวสารในเรื่องของการกระจายข่าวต่างๆให้ทุกคนเข้าไปดูครับต้องบอกว่าอุ้มอิมเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้วเนาะในเรื่องของการโปรโมทภาพยนตร์คือหลายเรื่องแล้วที่อุ้มอิมโปรโมทมาก็ เรื่องนี้เรามองว่า มันไม่ต้องโปรโมทเยอะอะ มันจะโปรโมทด้วยเนื้อหาใจความของมันเองอะทุกคนนะอุ้มอิมคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นแน่นอนคือแค่ชื่อก็ขนลุกแล้ว แค่ชื่อก็อยากดูแล้ว นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็มารอติดตามกันสำหรับคายอ้อของบอสโจแล้วก็บอสโจเนี่ยเผยนะครับว่าเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่ในนั้น 30-40% ดีไม่ดีเกือบ 50% เพราะฉะนั้นแล้วอุ๋งอิ๋งเป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนคือมันอยากดูและอีกหนึ่งทริคเลยก็คืออยากให้แบบมันมีเซอร์ไพรส์เยอะๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาจจะมีเป็นความลับบ้างเชื่อว่าบอสโจมีเป็นความลับบ้างแหละนะครับในบางเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะอาจจะไม่ได้แง้มหมดเพราะว่าคือถ้าคนรู้เรื่องหมดแล้วเนี่ยอาจจะทำให้แบบต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้แน่นอนแต่ทีนี้พอมีความลับปุ๊บแล้วให้ไปดูทีเดียวเนี่ยแล้วคนมันจะปากต่อปากแล้วเพราะฉะนั้นอิ่มเนี่ยรอดูรอติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆเมื่อกี้เล่าในสตูดิโอเนาะของคนลูกทุ่งไปคือเมาส์มันมากเกี่ยวกับการที่บอสโจจะทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็รอติดตามครับเห็นว่ามีหลายๆท่านเลยศิลปินหลายๆท่านที่จะตบเท้ากันเข้ามาร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ขอให้ปังๆขอให้ร้อยล้านพันล้านนะฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้แค่ชื่อก็ขนลุกแล้วแล้วก็ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ขอให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ดังไกลไปอันดับโลกขอให้ชาวโลกเนี่ยต้องมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับทุกคนเนาะไม่ใช่แค่ประเทศเพื่อนบ้านขอให้ชาวโลกเลยอ่ะมาซื้อลิขสิทธิ์เรื่องนี้นะครับทุกคนเนาะอุ้มอิมคาดหวังไปถึงตรงนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกันนะครับไปแล้วนะครับปังๆนะคะ